มากความสามารถแถมกตัญญู เปิดบ้านโก๊ะตี๋ อารามบอย ที่ซื้อจากน้ำพักน้ำแรง มอบให้คุณแม่ อบอุ่น ร่มรื่นสุดๆ เป็นอีกนักแสดงตลกที่สร้างรอยยิ้มให้กับแฟนๆมาอย่างยาวนาน สำหรับโก๊ะตี๋ อารามบอย บอกเลยว่าไม่ว่าหนุ่มโก๊ะตี๋จะร้องเพลง แสดงหนัง แสดงละคร เล่นตลก หรือเป็นพิธีกรเขาก็จัดหนักจัดเต็ม เอาอยู่ทั้งหมด จึงไม่แปลกใจเลยว่าทำไมถึงประสบความสำเร็จ มีชื่อเสียง มีเงินทอง และมีแฟนคลับอย่างมากมาย และด้วยความขยันและความสามารถของหนุ่มโก๊ะตี๋ ก็ทำให้เขามีบ้านมากถึง 5 หลัง แถมหลังล่าสุดที่ตั้งใจซื้อเพื่ออาศัยอยู่กับคุณแม่ เรียกได้ว่าเก่ง และที่สำคัญก็กตัญญูสุดๆ โดยบ้านหลังนี้กว้างขวางมาก เดิมทีมี 5 ห้องนอน 3 ห้องน้ำ แต่หนุ่มโก๊ะตี๋อาศัยอยู่กับคุณแม่แค่ 2 คน ก็เลยตัดสินใจทุบห้องเอาไว้ใช้ร่วมกันแทน ส่วนการตกแต่งก็มีอาศัยตามหลักฮวงจุ้ยบ้างเล็กน้อย แต่ก็ไม่ได้ลงรายละเอียดเยอะ ในส่วนของภายในตัวบ้าน ประกอบไปด้วยห้องนั่งเล่น ห้องรับแขก ห้องกินข้าว และห้องครัว เน้นใช้เฟอร์นิเจอร์สีธรรมชาติ เช่น สีน้ำตาล สีเทา และสีทองเป็นหลัก นอกจากนี้บริเวณรอบบ้านก็ยังรายล้อมไปด้วยต้นไม้มงคลเพียบ บอกได้เลยว่าอบอุ่นร่มรื่น ตั้งแต่ประตูทางเข้าบ้าน แถมแต่ละต้นยังสูงใหญ่สวยงามและดูดี มีชีวิตชีวามาก เอาเป็นว่าจะสวยและน่าอยู่ขนาดไหนนั้น ตามไปชมกันค่ะ ขอขอบคุณข้อมูลจาก siamnews.com อย่าลืมกดติดตามพร้อมทั้งกดรูปกระดิ่ง เพื่อแจ้งเตือนทุกครั้งที่มีคลิปใหม่ๆ จะได้ไม่พลาดคลิปของเรื่องเล่าข่าวข้นนะคะ รักทุกคนค่ะ